ครับ สวัสดีครับ วันนี้ พา FC มาชมคลิปนะครับ test กำลังวัตต์ โมดูลนะฮะโมดูล ขยายก็คือภาคขยายนั่นเอง ครับ วันนี้ผม test อย่างไรผมอธิบายให้ฟังนะครับวันนี้ผมจะมา test ที่DC 85 โวลต์นะฮะบวก 85 0 85 นะฮะ แล้วก็ใช้มิเตอร์ตัวนี้นะฮะเป็นจับเป็น AC output โดยใช้ scope จับนะฮะสัญญาณ max clip นะฮะ โดยปล่อยสัญญาณ 1K นะฮะ มา test ดูว่า จะคลิปที่เท่าไหร่นะครับ ครับผม โดยตอนนี้ผม ใช้ค่อยสัญญาณปล่อยสัญญาณ 1K เข้ามานะฮะ ตอนนี้ output อยู่ที่ 32 นะครับ32 AC ที่ 32 ตอนนี้มิเตอร์ยัง scope มิเตอร์ยังไม่คลิปนะครับ จะค่อยปล่อยขึ้นมานิดนึงเป็น 38 AC 38 นะฮะ ค่อยๆปล่อยมาอีกนะฮะเป็น 47 นะฮะยังไม่คลิปนะครับตอนนี้ DC ตกเหลืออยู่ที่ 74 นะครับ ปล่อยขึ้นมาอีกนะครับเป็น 48 นี่ยังไม่คลิปนะครับ AC 48ทีนี้คลิปที่เนี่ยเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวจับนิ่งๆนะครับ 49 50 49 50 ประมาณ 50 นะครับคลิปที่ประมาณ 50 51 นะครับ เดี๋ยวจะ อีกครั้งนะฮะอีกครั้ง ค่อยๆปล่อย 1K มานะฮะ 1K ครับดู AC output นะครับกับ ตัว scope นะฮะจะคลิปที่ประมาณเท่าไหร่ 49 53 คลิปนะฮะ10 53 51 52ครับประมาณนี้ครับ50 51 52ผมตีไปอยู่ที่52 แล้วกันนะครับ ว่าเดี๋ยวผมมาคำนวณ วัตต์ให้ว่าได้ที่เท่าไหร่52 AC 52 นะแต่ว่าสังเกตดู DC ตกเหลือ 73 นะครับ 73 จะสังเกตดูว่าถ้าเกิดว่า ถ้าไฟสูงนะครับกำลังวัตต์จะคลิปสูงนะครับตอนนี้ผม test ที่ไฟ 85 นะครับ ก็คือ AC ประมาณ 60 สัญญาณ output AC คลิปอยู่ที่ประมาณ 50 51ผมตีไป 50 51 นะฮะเดี๋ยวผม test คิดกำลังวัตต์ให้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟัง PS Sound ขอบคุณครับ